โรงพยาบาลบางปะอิน เป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาด หนึ่งร้อย เตียง ตั้งอยู่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ให้บริการทั้งผู้ป่วยทั่วไปและผู้ป่วยฉุกเฉิน โรงพยาบาลบางปะอินเป็นโรงพยาบาลชุมชนแม่ข่ายระดับ เอ็ม สอง ที่ให้บริการดูแลประชาชนกว่า หนึ่งแสน คน รวมถึงประชากรแฝงจากภาคอุตสาหกรรมอีกนับแสนคน ในส่วนของผู้ป่วยนอก โรงพยาบาลมีห้องตรวจทั้งหมด ยี่สิบ ห้อง มีแพทย์กว่า สามสิบ ท่าน โดยมีผู้ป่วยนอกเฉลี่ยวันละ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย คน ครอบคลุมทุกแผนกได้แก่ อายุรกรรม ศัลยกรรม สูติกรรม สุขภาพจิต และแผนกเวชศาสตร์ครอบครัว โรงพยาบาลมีบทบาทสำคัญในการให้บริการในระดับปฐมภูมิและทุติยภูมิ พร้อมยกระดับบริการให้ทันสมัย ครอบคลุม และมีคุณภาพ รองรับประชาชนจากทั้งในเขตอำเภอและพื้นที่ใกล้เคียง พร้อมทั้งเดินหน้าเสริมสร้างศักยภาพผ่านแผนพัฒนาในระยะสั้นและระยะยาว ปรับปรุงห้องอุบัติเหตุฉุกเฉินใหม่ทั้งระบบ พร้อมห้องแยกโรคแรงดันลบ และระบบกู้ชีพครบวงจร ปรับปรุงห้องผ่าตัดให้ได้มาตรฐานสากล มีห้องผ่าตัดใหญ่ สี่ ห้อง พร้อมบุคลากรครบถ้วน สามารถผ่าตัดได้ในหลายสาขา เช่น ศัลยกรรมทั่วไป สูติกรรม ออร์โธปิดิก ปรับปรุงห้องเอ็กซเรย์ ติดตั้งเครื่องเอ็กซเรย์ที่ทันสมัยพร้อมเครื่องอัลตราซาวด์ ด้านมาตรฐานและคุณภาพการบริการ ได้รับการรับรองกระบวนการคุณภาพขั้นมาตรฐาน เอช เอ ครั้งที่ สาม และพัฒนาเสริมสร้างความปลอดภัย สาม พี Safety ทั้งด้านผู้ป่วย บุคลากร และชุมชนอย่างต่อเนื่อง ได้รับการประเมินเป็นโรงพยาบาลอัจฉริยะระดับเพชร ดำเนินการ เตรียมพร้อมการขอรับรองมาตรฐานสากลทางห้องปฏิบัติการ และสร้างการเข้าถึงบริการของผู้ป่วยทั้งในพื้นที่และเครือข่ายอำเภอ โดยการเปิดบริการ เอช พี วี ดี เอ็น เอ Test การพัฒนาศักยภาพด้านการแพทย์ ขยายบริการหอผู้ป่วยวิกฤต ไอ ซี ยู จำนวน สี่ เตียง พร้อมดูแลผู้ป่วยใส่ท่อช่วยหายใจ โดยไม่ต้องส่งต่อ เพิ่มขีดความสามารถของห้องผ่าตัดให้ได้มาตรฐานสากลจำนวน สี่ ห้อง พร้อมทีมศัลยแพทย์ ออร์โธปิดิก วิสัญญีแพทย์ และพยาบาลเฉพาะทาง ให้บริการคลินิกเฉพาะทาง เช่น คลินิกโรคสะเก็ดเงิน คลินิกอาชีวอนามัย คลินิกมีบุตรยาก และฝากครรภ์คุณภาพ ขยายบริการด้านรังสีวิทยาทั้ง ซี ที สแกน อัลตราซาวด์ โดยรังสีแพทย์ พร้อมเชื่อมต่อระบบกับโรงพยาบาลศูนย์ เป็นโรงพยาบาลชุมชนแม่ข่ายสาขาออร์โธปิดิก สามารถดูแล และรับการส่งต่อผู้ป่วยให้สามารถเข้าถึงบริการได้อย่างปลอดภัย โดยประสานความร่วมมือกับโรงพยาบาลจังหวัดในการบริหารจัดการให้ครอบคลุมทั้งในเวลาและนอกเวลาราชการ พร้อมทั้งดูแลเฉพาะทางด้านเท้าและข้อเท้า และให้บริการผ่าตัดข้อเข่าเทียมแบบไร้รอยต่อ ลดระยะเวลารอคิวในการรับบริการ ทำให้ผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เป็นเครือข่ายของสถาบันโรคผิวหนัง ในการนำร่องเปิดบริการคลินิกสะเก็ดเงิน ในโรงพยาบาลชุมชน ที่มีมาตรฐานเดียวกัน โดยทีมสหสาขาวิชาชีพร่วมการดูแลผู้ป่วย เทคโนโลยีและนวัตกรรมทางการแพทย์ ใช้ระบบ ไอ พี ดี Paperless ลดการใช้กระดาษ เพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน พัฒนาเทคโนโลยีดิจิทัล เช่น ระบบนัดผ่าน ไลน์ Official Health Rider และบริการส่งยาทางไปรษณีย์ เปิดคลินิกพิเศษเฉพาะทาง เอส เอ็ม ซี สาขาอายุรกรรม วางแผนต่อยอดเป็นศูนย์กระดูกและข้อ บริการด้านทันตกรรม ให้บริการในระบบห้องแยกทั้งหมด เจ็ด เตียง พร้อมระบบห้องความดันลบทุกห้อง มีทันตแพทย์เฉพาะทางหลากหลายสาขา เช่น ทันตกรรมเด็ก ศัลยกรรมช่องปาก ฟันปลอม และรากเทียม โรงพยาบาลเป็นแหล่งฝึกของนักศึกษาแพทย์ พยาบาล และเภสัชกร จากมหาวิทยาลัยชั้นนำ พัฒนาสภาพแวดล้อมการทำงาน และที่พักอาศัยของบุคลากรอย่างต่อเนื่อง เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดี ผลลัพธ์จากนโยบาย เอส เอ พี จากการพัฒนาโรงพยาบาลบางปะอินมีค่า ซี เอ็ม ไอ เพิ่มขึ้นมากกว่า สอง เท่า ใน สี่ถึงห้า ปีที่ผ่านมา มีการขยายการผ่าตัดและดูแลผู้ป่วยซับซ้อนมากขึ้น ทำให้ค่า อาร์ ดับเบิลยู เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ประชาชนได้รับบริการที่ดีขึ้น
การบริการที่เนี่ย มีความรู้สึกว่าอบอุ่น เราพูดได้ เราถามได้ ถ้าไปที่อื่นบางทีเราเราอาจจะไม่กล้า การผ่าตัดไม่น่ากลัวอย่างที่คิด จริงๆแล้วเป็นคนกลัวนะ พอมาทำจริงๆแล้วโอ้สบายมาก แล้วก็การดูแลรักษาตัวเองถ้าทำตามแพทย์สั่ง ไม่นานค่ะ
โรงพยาบาลบางปะอินให้ความสำคัญกับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทั้งด้านบริการวิชาการและนวัตกรรม เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้รับบริการในทุกมิติ เรามุ่งมั่นเป็นโรงพยาบาลชุมชนที่ประชาชนไว้วางใจ
สุดท้ายก็เป็นทุกๆอย่างที่เราทำนะครับ ก็เพื่อจะตอบสนองและก็ยกระดับโรงพยาบาลตามวิสัยทัศน์ของโรงพยาบาลนะครับ ที่เรามุ่งมั่นจะเป็นโรงพยาบาลชุมชนชั้นนำของประเทศไทยภายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ครับ